สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YouTube Thscore ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน อยากจะฝากเว็บไซต์ Thscore สุดยอดเว็บไซต์ผลบอลสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่รวบรวมข้อมูลสถิติเอาไว้มากมาย แถมมีทีเด็ดจากเซียนตัวจริงตลอดทั้งวัน ใครที่สนใจสามารถหยิบโทรศัพท์สแกน QR Code มุมขวาของคลิปหรือลิงก์ใต้คำอธิบาย เพื่อเข้าไปดูทีเด็ดจากเซียนท่านอื่นๆได้เลย วันนี้ขอเลือกไปที่ฟุตบอลเซเรียอา เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เป็นการพบกันระหว่างโบโลญญา จะเปิดสนามสตาดิโอเรนาโต เดลอาร่าต้อนรับการมาเยือนของซาแลนิตาน่า ผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มจากเจ้าบ้านโบโลญญา สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาลงเล่นบอลถ้วยโกปาอิตาเลีย รอบแรกทำผลงานได้น่าผิดหวัง พลาดท่าแพ้คาบ้านให้กับทางด้านแต่นาน่าทีมจากดิวิชั่น 3 ไปด้วยสกอร์ 5-4 ตกรอบไปตามระเบียบ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนซาแลนิตาน่า น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยการคว้าอันดับที่ 2 ของเซเรียบีในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยผลงานนัดล่าสุดพวกเขาลงเล่นบอลถ้วยโกปาอิตาเลียรอบแรกเช่นเดียวกัน ด้วยการไล่ต้อนเอาชนะเรจิน่า ไปด้วยสกอร์ 2-0 ในส่วนอัตราต่อรองขอเลือกดูราคาจากเว็บสโบเบตราคาเปิดให้โบโลญญาต่อครึ่งควบลูก แมตช์นี้ภาพรวมของโบโลญญาเหนือกว่าพอสมควร แถมยังเสริมทัพได้ดีดึงดาวยิงตัวเก่งอย่างมาโก อานาโตวิชกลับมาเล่นในเซเรียอาอีกครั้ง ซึ่งฝีมือเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว เก่งลูกกลางอากาศ พักบอล เก็บบอลในแดนหน้าส่วนฝั่งซาแลนิตาน่าแม้ฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มนอกบ้านจะทำได้ค่อนข้างดี เกมรับเหนียว เสียประตูยากแต่ทว่ามาตรฐานลีกต่างกันค่อนข้างเยอะ บวกกับเกมในรังของโบโลญญาก็จัดว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าไม่เก่งจริงบุกมาแบ่งแต้มออกไปลำบาก ดังนั้นเกมนี้แนะนำให้เชียร์โบโลญญาที่ราคาครึ่งควบลูกน่าจะไล่ต้อนเอาชนะไปได้